สวัสดีชาวบ้านหวานชีวิตรอดทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องดูดีชาแนลช่องดูดีของคนดูดีเท่านั้นที่ดูได้ครับ คนที่เข้ามาดูได้แสดงว่าคนนั้นดูดีนะครับผม และอยู่กับผมเหมือนเดิมครับกอล์ฟดูดีชาแนลในวันนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ผมนำไฮไลท์จาก live stream นะครับเผื่อบางคนเนี่ยไม่ชอบดูคลิปที่มันยาวๆนะฮะผมก็เลยแบบไปคัดเลือกในช่วงจังหวะเวลาที่สนุกสนุกนะครับก่อนจะไปชมคลิปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปและ live stream ต่อไปด้วยนะครับและเป็นการไม่รอช้าครับไปชมความสนุกของไฮไลท์ stream กันเลยครับผม อ่า ขึ้นโอ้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  ขึ้นฝั่งนี้เลยแล้วกันสำหรับด่านนี้ ผมเพิ่งตื่นมาผมก็จะแบบเซ่อเซ่อเดอเดอด่าๆหน่อยมันจะมึนๆหน่อย ไม่โดนวะ เออ มันมีคนยืนนิ่งวะทุกคน เขายืนนิ่งทำไมวะเนี่ย ขอฟรีเลยแล้วกันครับผมตรงนี้ ขอฟรีเลยแล้วกันครับผม ขอขอฟรีเลยแล้วกัน ออกไปให้พ้นอะไรมันก็หนีไปสิโธ่ นี่ไง จัดหนึ่งครับผม หมุนฮะหมุนละหมุนละ stream หมุนละ stream หมุนละ หมุนแล้วผมผมกดออกละ stream หมุนใช่ stream หมุนใช่ไหมเมื่อกี้ผมเห็นผมเห็น ผมผมผมแก้ไขแล้วผมปรับละ เออ YouTube แกงแล้วหนึ่งครับผมตรงนี้ เอ้ย หมุนซ้ายหมุนขวาหรือเปล่า พังตรงนี้ก่อนครับ เดี๋ยวขออนุญาตโฟกัสเกมแป๊บนะครับ รอเช็ครอเช็ค เอ้ยยังไงนิพาของพี่ น่ารักหรือเปล่า เออโอ้โหโดนโดนราวบันได ผมพังนี้ก่อน ชุบละชุบละเขาน่าจะชุบ ชุบในนี้ เออเหรอ อืม ชุบก่อนชุบก่อน ชุบก่อนชุบก่อน เขาน่าจะสวดเลยเก้าเก้า กูโดนนิพาแกงอีกไหมเนี่ย ถามก่อน เออ เจ็บอ่ะน่ะ งงอะเด็งงอะเด็ เอองงอะเด็ เขาไม่อยู่แล้วครับตรงนี้ เราพยายามโซนพิธีนะครับผมจะค่อยๆเล่นนะ เขาอยู่ตรงนี้ เขาปิดประตูวะ ปิดประตูเหรอครับ เอ้ย มีใครสวดอยู่หรือเปล่าตรงนี้ ขว้างไปก่อน ไม่มี โอเค โดนแกล้งไปเนี่ยกู เพิ่งตื่น เออเออซะอยู่ซะด้วยกูเนี่ย เออ โดนไปก่อน อืม เอ้ย เออ นี่ไง ยังไง ขออนุญาตตึงก่อนนะครับ เอ้ย อืม ขออนุญาตตึงก่อน ขออนุญาตตึงก่อน เอ้ย อะไร โอ้โห เมาส์ก็ตุก เมาส์ก็ตุกก่อนครับ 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 เราจะไม่ให้สวดนะครับ เออ โดนไปหนึ่งหน้า โดนไปหน้าหนึ่ง โดนไปหน้าหนึ่ง โดนไปหนึ่งหน้า เอ้ย โห ไม่รอด ไม่พ้น เอ้ย โอ้โห โดนอะไร โดนสังกะสี
เห็นแล้วไงกู
โดนสังกะสี นะเป้ นะเป้ นะยาม อ่า พังไปก่อน ตรงนี้ ขออนุญาตโฟกัสเกมก่อน โอ้โห โดนเข่ง โดนเข่ง ตรงนี้น่าจะเก้าเก้าแล้ว เออ โดนไปก่อนนะยาม เอ้ย ใจเย็นก่อน ตรงนู้นยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีใครไป ตรงนี้มีใครหรือเปล่า ฮัลโหล เอ้ย ไม่โดนว่ะ น้องเจน น้องนิพากู เอ้า พี่เจน จ้าเอ๋ เออ โดนไปก่อน ต้องโดนนะ ต้องโดน เออ ต้องโดน เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ เฮ้ย ล็อกเฮ้ย อืม เด็กดื้อต้องโดนอะไร อีกทีนึงตาย อีกทีนึงตาย เออ อะไร อะไรกันครับ อื้อหือ <laughs> คือผมโซนพยายามพยายามโซนไม่ให้เขา สวดได้นะครับ ตรงนู้นก็น่าจะเก้าเก้าแล้ว ไอ้หมอนี่ก็วิ่งวิ่งเล่นยาวเลยเว้ย อืม มันอะไรกันครับ ยังนะ ยังนะ เออ ตายไปก่อนตรงนี้ หักคอแปลก เก็บเก็บไปสองเก็บไปสองได้ถึงหนึ่ง ตรงนู้นมีคนสวดไปแล้วครับเก้าเก้าแน่นอน ผมเดา เจนคนนี้ก็ ก็ตกใจโอ้โห ผัวขาช่วยเจนด้วยผัวขา ผัวขาช่วยเจนด้วยนะจ๊ะผัวขา ผมพยายามเล่นกับเขาแบบนานๆนะ แบบชอบทำเกมตึงอ่ะทั้งที่เกมแบบไม่ได้ตึงอะไรมากมาย อืม อืมอืม เฮ้ย เฮ้ย อืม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  อืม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  ยังไงอืมเฮ้ยไม่โดนเหรอ อืมไม่โดนเหรอ ไม่ให้ลงไม่ให้ลงทำอะไร ทำอะไรครับ ทำอะไรครับไม่ให้ลงนะครับ ไม่ให้โอ้โหโอ้กูล่วง เอาไม่ใช่ล่วง นึกว่าล่วงได้ปะโถไม่ใช่มะม่วงนะครับถึงจะล่วงได้ เออ งงอะดิโดนยังไงงงอะดิ งงอะดิ งงอะดิ ตามนะครับไม่ให้ปลุกไม่ให้ปลุกนะครับไม่ให้ปลุกนะครับ อย่านะครับเป็นไงแตกไปดิครับ แตกไปแล้วหนึ่งครับผมตรงนี้ นี่ผมเล่นแบบเดือดๆเลยนะแบบตื่นมาแบบมึนๆเนี่ย <laughs> เล่นขัดใจค่ะขอโทษด้วยนะครับผม โอ้โหอยู่นู่นเลย สองคนเลยครับ พิธีนี้ อืม ยังไง ยังไง ป่าโอ้โหป่าโดนเสา ป่าโดนเสาหน้า เออ ยังไงครับ หยิบหรือเปล่าเฮ้ยมีเข็มว่ะไอหมอนี่มีเข็มไอหมอนี่มีเข็มโอ้โห มีเข็มได้ยังไง ใครอนุญาตให้มีเข็ม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มีคนออกหรือเปล่าวะ มีคนออกหรือเปล่าวะ นายามไปไหนวะ นายามอยู่ในตู้เหรอ ฮะ นายามเขาไปไหน นายามเขาไปไหนนายามเขาไปไหน นายามไปไหนวะเนี่ย เขาวิ่งไปไหนแล้ววะ ทำไมผมไม่เห็นเขา อยู่ไหนกัน โอ้โหอยู่อย่างไกล ตามดิครับรออะไรจังหวะนี้ อืมอืมนายามไปไหนวะเนี่ย นายาม โอ้โหเปิ่น แถวบ้านเรียกว่าเปิ่น ขว้างแบบนี้ <laughs> ขว้างแบบนี้แถวบ้านเรียกว่าเปิ่น ไปหานายามกันครับ เขาพยายามชุบตรงนู้น อืมอืม เอ้ย เอ้ย โอ้ไม่ได้วะ ต้องตามแล้ววะ ต้องตามแล้ววะ นายามไปไหนวะ นายามอยู่ในตู้เหรอทำไมผมหาเขาไม่เจอ เอ้ย อืม อืม ไปไหนน้องนิพาที่รักของพี่ เอา เรียบร้อย เรียบร้อยเลยแบบนี้ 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 วิ่งตามดิครับรออะไรอ่ะ เออ ใส่หนึ่งจุดครับ จริงๆเกมไม่ได้ตึงเลยผมแค่แบบดึงให้มันตึงเองอ่ะ เอาจริงๆนะ เกมเล่นชิลมากครับแต่ว่าผมอยากเล่นกับเซอร์นานๆไงสงสารเซอร์นะ สงสารตัวเองด้วยหาห้องนาน ก็ต้องสักนิดนึงแล้วกัน แต่นายามไม่รู้ไปไหนครับนายามเลิกเล่นไปแล้ว อืม นายามเลิกเล่นไปแล้ว นายามแม่เรียกกินข้าวแล้วตอนนี้ โอ้โหช้า ช้าไม่ทันใจ Come on ยังไง ดักหน้ามีครับผม ขว้างดักหน้า ขว้างดักหน้า ออกออกออกโองออกโอง เออโอ้โหไม่โดน ไม่โดนครับผมตรงนี้ อ่าเรียบร้อยครับผมเปิ่นหรือเปล่าไม่เปิ่นจังหวะนี้ ไปอีก เหลืออีกคนนึงครับ ซึ่ง ซึ่งแม่งอยู่ไหน ซึ่งเขาอยู่ไหนครับ นายาม อยู่ในตู้เหรอ นายามเขาอยู่ไหนครับ
อนุรักษ์ทะเลกันหน่อยได้ไหม
ออกมาเถอะนายาม ผมยอมแพ้แล้ว นายามหายไปไหนวะแล้วนายามไม่รู้อยู่ไหนผมต้องรอให้เวลาจบ อย่างเดียวเลย รอให้เวลาหมดอย่างเดียวเลย มุดมานี่ ในนี้เหรอ โอ้โห นายยาม นี่มึงซ่อนเป็นชั่วโมงเลยอ่ะถามจริง ถามจริง <laughs> โอ้โหเล่น toxic ปะเนี่ย toxic ปะเนี่ย นู่นครับนายยาม เออ ยังไงนายยาม ไปครับผม กด ulti มิดประหลอด ตรงนี้ <laughs> หายไปอยู่ในตู้เป็นชั่วโมงอ่ะ ชิบหาย <laughs> เดี๋ยวผมต้องล่าเขาแป๊บนึงนะผมล่านายยามก่อนโอ๊ยติดผมติดอะไรวะ ผมติดอะไรวะ แป๊บนึงนะ อืมโอ้โหเปิ่น ผมจะเอานายามก่อนนายามกวนตีน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นายามไปไหนแล้ววะ นายามกวนตีน โดดลงไปแล้วครับ อืมเอาละมึงจังหวะนี้ แล้ววิ่งเก่งซะด้วย ไอเราก็เดินช้าซะด้วย เจนก็วิ่งตามนะยามครับ นายามคงบอกว่าอย่าวิ่งตามกู เต็มหน้าไปดิ เต็มหน้าไปดี เฮ้ยปล่อยเจนครับปล่อยเจนรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอให้นายามตายไม่ให้นายามเกิดครับแปดไปอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปหาประตูนะครับ โอเคหมดเวลาเอ้ากูชนะเฉย <laughs> หมดเวลาก่อน <laughs> จะปล่อยเจนหมดเวลาเฉยนายามมันนายามมันชื่ออะไรชื่อคนจีนด้วยอยู่แต่ในตู้กูโดน report ปะเนี่ยใจดีเกิน